สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้จะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง รู้จักกับ Microsoft Office PowerPoint ในเรื่องส่วนประกอบของโปรแกรม ส่วนที่หนึ่ง แถบ Title Bar จะอยู่ด้านบนสุด เป็นส่วนที่แสดงชื่อไฟล์ที่กำลังใช้งานอยู่ ส่วนที่สอง แถบเครื่องมือด่วน เป็นส่วนที่รวบรวมคำสั่งที่เราเรียกใช้งานบ่อยๆ เช่น ปุ่มบันทึก ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มทำซ้ำ ส่วนที่สาม แถบควบคุมหน้าต่างโปรแกรม เป็นส่วนที่ใช้ควบคุมการย่อ ขยาย และปิดหน้าต่างของโปรแกรม เช่น ปุ่มพับโปรแกรม ปุ่มย่อขยาย และปุ่มปิดโปรแกรม ส่วนที่สี่ เมนูไฟล์ เป็นส่วนที่รวบรวมคำสั่งที่ใช้ในการจัดการกับไฟล์ เช่น เมนูสร้างงานนำเสนอใหม่ เมนูเปิด และเมนูบันทึกเป็นต้น ส่วนที่ห้า แถบริบบอน เป็นส่วนที่รวบรวมเครื่องมือการใช้งานของโปรแกรมในแถบต่างๆ เช่น แถบเมนูหน้าแรก แถบเมนูแทรก แถบเมนูออกแบบ แถบเมนูการเปลี่ยน แถบเมนูภาพเคลื่อนไหว แถบเมนูการนำเสนอสไลด์ แถบเมนูรีวิว และแถบเมนูมุมมอง ส่วนที่หก แถบนำทาง เป็นส่วนที่ใช้แสดงสไลด์ขนาดย่อ เพื่อจัดการกับสไลด์ ยกตัวอย่างเช่น คลิกขวาที่สไลด์ขนาดย่อ จะปรากฏตัวเลือกขึ้นมา เช่น ตัวเลือกการเพิ่มสไลด์ใหม่ และการลบสไลด์ ตัวอย่างการเพิ่มสไลด์ใหม่ เราก็จะได้สไลด์ใหม่เพิ่มขึ้นมา และตัวอย่างการลบสไลด์ สไลด์ที่ได้เลือกไว้ก็จะหายไป ส่วนที่เจ็ด แถบเลื่อน เป็นส่วนที่ใช้สำหรับเลื่อนไปยังหน้าจอสไลด์อื่นๆ ส่วนที่แปด พื้นที่สไลด์ เป็นส่วนที่ใช้สำหรับออกแบบและแสดงรายละเอียดของสไลด์ เช่น เลือกไปที่เมนู แถบเมนูออกแบบ แล้วเลือกธีมตกแต่งสไลด์ ส่วนที่เก้า หมายเลขสไลด์ เป็นส่วนที่ใช้บอกว่าเรากำลังอยู่ในสไลด์ที่เท่าไหร่ จากจำนวนสไลด์ทั้งหมด ส่วนที่สิบ ภาษา เป็นส่วนที่ใช้บอกสถานะของการใช้ภาษา ส่วนที่สิบเอ็ด ปุ่มมุมมอง เป็นส่วนสำหรับเปลี่ยนมุมมองการทำงานของสไลด์ เช่น มุมมองปกติ มุมมองตัวเรียงลำดับสไลด์ มุมมองการอ่าน และมุมมองการนำเสนอสไลด์ ส่วนที่สิบสอง ปุ่มเลื่อนย่อขยาย เป็นส่วนที่ใช้ในการย่อและขยายหน้าต่างของสไลด์ ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ส่วนที่หนึ่ง แถบ Title Bar เป็นส่วนที่แสดงชื่อไฟล์ที่กำลังใช้งานอยู่ ส่วนที่สอง แถบเครื่องมือด่วน เป็นส่วนที่รวบรวมคำสั่งที่เราเรียกใช้งานบ่อยๆ ส่วนที่สาม ปุ่มควบคุมหน้าต่างโปรแกรม เป็นส่วนที่ใช้ในการควบคุมการย่อขยาย และปิดหน้าต่างของโปรแกรม ส่วนที่สี่ ปุ่มไฟล์ เป็นส่วนที่รวบรวมคำสั่ง ที่ใช้ในการจัดการกับไฟล์ ส่วนที่ห้า แถบริบบอน เป็นส่วนที่รวบรวมเครื่องมือการใช้งานของโปรแกรมในแถบต่างๆ ส่วนที่หก แถบนำทาง เป็นส่วนที่ใช้แสดงสไลด์ขนาดย่อเพื่อจัดการกับสไลด์ ส่วนที่เจ็ด แถบเลื่อน เป็นส่วนที่ใช้สำหรับเลื่อนหน้าจอไปยังสไลด์อื่นๆ ส่วนที่แปด พื้นที่สไลด์ เป็นส่วนสำหรับออกแบบและแสดงรายละเอียดของสไลด์ ส่วนที่เก้า หมายเลขสไลด์ เป็นส่วนที่ใช้บอกว่าเรากำลังอยู่ในสไลด์ที่เท่าไหร่ จากจำนวนสไลด์ทั้งหมด ส่วนที่สิบ ภาษา เป็นส่วนที่ใช้บอกสถานะของการใช้ภาษา ส่วนที่สิบเอ็ด ปุ่มมุมมอง เป็นส่วนสำหรับเปลี่ยนมุมมองการทำงานของสไลด์ ส่วนที่สิบสอง ปุ่มเลื่อนย่อขยาย เป็นส่วนที่ใช้ในการย่อ และขยายหน้าต่างของสไลด์ สรุปในบทเรียนนี้จะสอนเกี่ยวกับ โปรแกรม Microsoft Office PowerPoint เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการทำงานด้านการนำเสนอ สามารถนำเสนอในรูปของข้อความ ภาพ เสียง และวิดีโอได้ และยังมีรูปแบบภาพนิ่งพื้นฐานต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้งาน เพื่อเลือกให้ตรงกับลักษณะของงานนำเสนอนั้น พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า ขอบคุณครับ